เรียบร้อยครับ <coughs> เมื่อคืน เขามาเยี่ยมจนได้ บุกเข้าป่าบวบ ได้ยินเสียงประทัดตกใจ คงจะวิ่ง ข้ามป่าบวบผมเลยนะครับ เจ๊ง เดินรอบ สระที่ผมขุดไว้นี่ ต้นมะพร้าว เกลี้ยงเลยครับผม ปลูกมะพร้าวไว้ของชอบเขา ถ้าผมไม่จุดเมื่อคืนไว้นี่คงจะหมด ทั้งขอบสระว่างั้น ตะไลมา ไถไร่มีโครงการจะปลูก บวบงูใหม่ เขาก็มาเจอไม่ทันทีว่างั้นเมื่อคืน เก่งมากเลยช้างดื้อมาก ดูฝีมือเขาครับผม อืม เรียบร้อยดี ต้นมะพร้าวเดินกินรอบเลยครับว่างั้น แต่เอาไม่หมด อืม ตกใจเมื่อคืน เลยเดินเข้ารัดตรงนี้ แล้วก็ข้ามคลองไปเลยว่างั้น โอ้ย คืนนี้คงจะนอนหลับไปเนาะ ทรัพย์สินเสียหายหมด ยาง เดินมาตรงนี้ ยังดีนี่โมยางลุมาเลย ยังหูควมอยู่โล่งแวงให้เห็นปะ เดินมา อืม ดีแห้ง นี่ เรียบร้อยดีอีกป่าหนึ่งทางนู้นจากนู้น อืม มาเหล่า เสาหลักพังหมด ให้เนี่ยเพิ่นบ่เฮ็ดหลาย ตกใจมัน มาเหล่ากินตกใจลงนี่บัดนี้ว่ายน้ำไปเลยบัดนี้ เห็นบ่ คุณ ของโกโก้กูปลาเพิ่งนั่น เห็นบ่ ว่ามากินเลยไหม ดื้อคัก อืม อืมลมมา ที่อยู่บ่เนาะคงจะอยู่อยู่ดอกลมแค่สองหลัก อืม คลองออม มาแบบสบายใจเฉียบ บักบวบกับสิบ่แบกเป็นหน่วยแล้วมาเฮ็ดกันเว้ยโอ้ยเนาะ ดื้อคักสร้าง